สำหรับนักอ่านตัวยงแล้ว คงไม่มีใครไม่รู้จักหนังสือแนวจิตวิทยาที่ชื่อว่า The Secret เพราะข้อคิดและปรัชญาชีวิตหลาย ๆ อย่าง ได้เปลี่ยนแปลงความคิดของผู้คนให้เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองอย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะความคิดที่ว่า คิดอย่างไรได้อย่างนั้น วันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์จึงจะมาบอกว่า ในธุรกิจ Giffarine นักธุรกิจทุกท่านจะสามารถประยุกต์ใช้สาระดีๆ จากหนังสือเล่มนี้ได้อย่างไร จะน่าสนใจขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
หมอเป็นคนที่ไม่ได้เก่งกว่าใคร ไม่ได้ฉลาดกว่าใคร แต่หมอเห็นโอกาสในวิกฤตนะคะ ถ้าเราสนใจและโฟกัสในสิ่งไหน พูดถึงมันฝันถึงมันบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ มันจะเป็นจริงได้ เชื่อไหมคะ ความคิดเนี่ยมีตัวตน และมันมีพลัง ดังนั้นเราจะเป็นอย่างที่เราคิด